อายุ 70 นั่งรับเย็บผ้า บ้านเรือนไทยนันทนาวีระชน ผู้เขียนแรงเงา วางปากกามานั่งเย็บผ้าในบั้นปลายชีวิต เรียกได้ว่าหากใครอยู่ในแวดวงการอ่านหนังสือนวนิยาย น่าจะคุ้นชื่อนักเขียนเจ้าของฉายา นักเขียนมือทอง ที่โลดแล่นในวงการนวนิยายและละครทีวีมาอย่างยาวนานสำหรับอาป๊อก นันทนาวีระชน ในวัย 70 ปี ที่เกษียณจากการทำงาน ทางด้านการเขียนนวนิยาย และเขียนบทละครโทรทัศน์ ซึ่งตัวเรามีโอกาสแสดงละครที่เป็นงานเขียนของอาป๊อกเอง เรื่องลูกสาวกำนัน ซึ่งสร้างเรตติ้งสูงให้ทางช่องหลากสี ปัจจุบันอาป๊อกมีงานใหม่ที่รัก อย่างตัดชุด ซึ่งท่านสนใจนอกจากนี้ พี่ป๊อกยังได้ให้คำแนะนำนักเขียนรุ่นใหม่ๆ ที่ต้องการนำเสนอผลงานในรูปแบบที่แตกยอดด้วย โดยพี่ป๊อกเปิดใจถึงการก้าวสู่อาชีพนักเขียน และตัดสินใจเกษียณตัวเอง เพื่อหาความสุขในบั้นปลายกับคู่ชีวิตว่า อาป๊อกเริ่มงานเขียนเมื่ออายุ 17 โดยเริ่มเขียนกวีนิพนธ์เรื่องสั้น นวนิยาย บทภาพยนตร์และบทละครโทรทัศน์ โดยเขียนนวนิยายเรื่องยาวเรื่องแรกชื่อ นิราศโพนพิสัย ในนิตยสารสตรีสาร เป็นนวนิยายเพื่อชีวิต ปีต่อมาจึงเขียนนวนิยายเพื่อชีวิตที่เกี่ยวกับการต่อสู้ของนักปฏิบัติรูป แล้วจึงเบนเข็มมาเขียนนวนิยายเริงรมย์เรื่องหนามเสน่หา ในนิตยสารดารุณี จากนั้นก็ได้ทำงานอย่างต่อเนื่องยาวนานในโลกวรรณกรรม มีภาพยนตร์ที่ถูกสร้างขึ้น โดยบทประพันธ์ของนันทนาวีระชน ในยุคนั้น และประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบัน กลายเป็นตำนานของวงการบันเทิง ซึ่งชีวิตการทำงานที่ต่อเนื่องยาวนาน มีส่วนทำให้ชื่อเสียงของนันทนาวีระชน ได้รับการจดจำจารึกว่าเป็นนักเขียนมือทองในยุคที่วงการวรรณกรรมและวงการบันเทิงอยู่ใกล้ชิดกัน เป็นคนที่ทำงานทุกวันโดยไม่มีวันหยุด โดยหากพูดถึงผลงานของอาป๊อกนั้น ก็มีมากมายที่สร้างชื่อให้แก่นันทนาวีระชน ได้รับการนำเสนอและดัดแปลงสู่สายตาประชาชนหลายครั้ง คือนวนิยายเรื่องไม่สิ้นไร้ไฟสวาท แรงเงา เมียแต่ง สะใภ้ ดงดอกไม้ รักนี้หัวใจเราจอง และอื่นๆอีกมากมายได้มีโอกาสเขียนบทละครโทรทัศน์ควบคู่กับงานเขียนนวนิยาย ได้มีโอกาสร่วมงานในฐานะผู้เขียนบทกับบริษัทดาวเรืองสตูดิโอ อัครเสรณีโปรดักชั่น และบริษัทสามเสียน ก่อนเกษียณจากการทำงานเมื่ออายุ 68 ปี และใช้ชีวิตในอีกหลายบทบาทที่ไม่นับความสำเร็จและเงินเป็นโจทย์ แต่นับเอามวลความสุขของชีวิตและวัยเป็นคำตอบของชีวิต และในวันนี้อาป๊อกอายุ 70 ปี ไม่มีอะไรที่ไม่เคยทำ ไม่ว่าความดีหรือความชั่ว มันทำไปตามวัยและโอกาสที่ผ่าน วันนี้อยู่บ้านในป่าหลังเล็กๆ ที่ไม่ต้องใช้เงินดูแลรักษามาก ลดตัวเองให้เล็กลง เพื่อไม่ต้องแบกรับภาระ แล้วอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น เข้าไปหาคนจิตใจดีๆ เพื่อเป็นเพื่อนเขา คนเหล่านี้จะส่งสัญญาณดีๆมาให้แก่จิตใจของเรา การใช้ชีวิตบั้นปลายที่ดอยสะเก็ดเป็นแผนสำรอง เราปลูกป่าไว้บนพื้นที่เล็กๆ มีสักทอง ยางนา พยูง ไม้แดงและมะฮอกกานี อาป๊อกไปวัดน้อยมาก แต่พยายามอยู่กับตัวเองให้มีความสุข เราเลี้ยงไก่7ตัวเพื่อเอาไข่เป็นอาหาร เลี้ยงปลาตะเพียนซึ่งเป็นปลากินพืช และเลี้ยงกุ้งฝอยในบ่อเดียวกัน ปีนี้ป่าที่เราปลูกจะให้เห็ดเป็นอาหาร มีทั้งรังผึ้ง ไข่มดแดง และอีกไม่นาน ไม้ผลที่ปลูกไว้ กล้วยมะละกอ ฝรั่งสวรส มัลเบอรี่ก็ออกมาเป็นรายได้เลี้ยงคนชรา2คน เรามีสวนเกษตรที่รองรับนักท่องเที่ยวมาเยือนในฤดูหนาว ได้เพียง10คน มีที่กางเต็นท์และถ่ายรูป เหมาะสำหรับผู้ชราและผู้ปฏิบัติธรรม ที่นี่สงบและสะอาด ไม่เหมาะกับคนรุ่นใหม่ เพราะอยู่ไกลย่านเมืองเชียงใหม่ 10 กิโลเมตร เรา2คนทำอาหารและงานบริการเอง ขอให้ผู้มาพักคิดว่ามาบ้านญาติ ส่วนปัจจัยที่เราสะสมตอนนี้ก็คือความสุข ได้แบ่งปันและได้รับน้ำใจจากคนเป็นเพื่อนบ้าน